ครับวันนี้เราจะมาถ่ายคลิป กินขนมปังเวอร์กันนะครับเดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะลองหยิบขึ้นมาชิมดูนะครับผม นี่นะครับเป็นแบบนี้
ชิมให้เขาเบิ่งอะไร
ผมจะชิมให้ดูนะครับ
คือใส่กล้องหน้าเนี่ย
อืม
เดี๋ยวชิมนะ
อืม
อืมอย่าให้กู
บะฮึงะ อร่อยมากเลยนะครับ อร่อยมากครับ ล่าสุดพี่สาวญาติกินนะครับ ซ่องฟาเทสสำเนียงมั่วๆชั่วๆครับผม ครับผม อร่อยมากนะครับ ซื้อกินกันได้ที่งานสับปะรดหวานนะครับ ที่จังหวัดระยองได้เลยนะครับ
ขนมอันละห้าบาทไม่อยู่ บอก สเต็ปเดียวกันเลยครีมนะ
แต่ก็อร่อยครับผม
อืมแต่แป้งมันอร่อยอยู่ แต่ไส้มันเหมือนกันเลย กับอะไรอยู่ รสวานิลาเอ้ยประมาณ รสนี่ก็
ช็อกโกแลต
เนยเนยเนยครีมอย่างนั้นนะ
อืมคำสุดท้ายครับผม ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ